ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลนะฮะในวันที่ 21 พฤษภาคมปี 2567 ดาวพระศุกร์เนี่ยจะโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะครับเป็นดาวประจำตัวของท่านนะฮะ เข้าสู่กลุ่มดาวราศีพฤษภนะฮะอยู่ตรงนี้ไปจนถึง 14 มิถุนายนนะในบทกลอนเนี่ยที่ครูโหนขีดเขียนไว้ชัดเจนว่า เกษตรสุขพฤษภสมทบตุล จะมีบุญยศศักดิ์เป็นหลักฐานทั้งข้าวเกลือเหลือล้นพ้นประมาณ มีถิ่นฐานบ้านนาแลลาโพ ดวงชะตาของท่านนั้นนะครับต้องบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยที่ดาวศุกร์โคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีมีโอกาสหากินคล่องขึ้น นะครับ มีโอกาสนะใครที่เป็นนักค้านักขายนะฮะโดยเฉพาะใครที่แบบไม่ได้ขายที่บ้านเกิดตน ขายให้คนต่างถิ่นต่างจังหวัดติดต่อค้าขายกับต่างประเทศนะครับจะมีมุมที่ดี ใครเดินทางไปทำงานหรือทำธุรกิจไกลบ้านไกลถิ่น นะหรืออยู่แบบต้องแบบมีเหตุการณ์ที่ต้องติดต่องานต่างจังหวัดอย่างเงี้ย นะฮะก็จะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีการทำอะไรไกลถิ่นที่อยู่ที่หลับที่นอนนะฮะที่อยู่เป็นประจำเนี่ยจะเป็นผลดีกับดวงชะตานะครับบางท่านได้เดินทางไกลก็เกิดขึ้นได้มีโอกาสที่จะ ในดวงชะตาเนี่ยบางท่านจะมีการจัดการในเรื่องราวเกี่ยวข้องกับมรดก หรือไปยุ่งเกี่ยวกับมรดกหรือได้ไปพูดคุยเกี่ยวข้องกับมรดก นะครับก็จะเกิดขึ้นได้หรือบางท่านเนี่ยนะฮะ ได้เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามภูเขา ข้ามจังหวัดข้ามประเทศนะฮะก็เกิดขึ้นได้นะในดวงเนี่ย แต่ดาวประจำตัวเนี่ยโคจรเป็นเกษตราธิบดีมันแปลว่าคุณเนี่ย มีโอกาสโฟกัสไปในเรื่องของหลักทรัพย์หลักฐานนะฮะความมั่นคงมากขึ้นด้วยนะครับ นะในดวงเนี่ยดาวประจำตัวอยู่จุดที่8นะฮะอันนี้ก็ต้องระวังบ้างนะในสิ่งที่แปลว่าความเสียหายบ้างคือ ความโศกเศร้าเสียใจความผิดหวังระยะสั้น การทะเลาะนะฮะ การมีเรื่องอึดอัดคับใจนะฮะหรือโศกเศร้าเสียใจระยะสั้นๆเกิดขึ้น อันเนี้ย มันจะมีก่อนวันที่14มิถุนายนนะฮะเช่นทะเลาะกับใครบางคนหรือมีคนมาทำให้อึดอัดใจมีคนทำให้เสียใจ มีคนทำให้ผิดหวังมีคนทำให้ เราแบบมีเรื่องโศกเศร้าบ้างนะฮะก็จะเกิดขึ้นได้บ้าง แต่เป็นเรื่องสั้นๆหมุนเวียนมาแล้วก็ผ่านไป อิทธิพลของดวงดาวเนี่ยนะครับต้องระวังเจ็บป่วยได้บ้างด้วยนะฮะอวัยวะบางส่วนเนี่ย มันจะมีการใช้งานหนัก นะฮะหรือทำงานหนักขึ้น บางคนนอนดึกเลยนะช่วงนี้นะครับอันนี้ก็ต้องระวังสุขภาพใครที่เป็นผู้หญิงเนี่ยให้ระวังระบบภายในสตรีระบบสืบพันธุ์คอเจ็บผู้ชายก็เช่นกัน นะครับ ในดวงดาวเนี่ย ในช่วงนี้ถ้ามีความรักเข้ามามักจะเป็นความรักที่ ชิงรักหักสวาทหรือว่ามันเป็นลักษณะของแบบ ความรักเชิงช่วงชิงนะฮะใครที่โสดเนี่ยช่วงนี้อย่าเพิ่งคบหาใครนะ หรือเข้ามาก็ดูกันไปก่อนนะฮะมันจะนำความอึดอัดใจหรือนำปัญหาบางอย่างมาสู่คุณหรืออยู่ดีๆคุณไปเจอคนไม่โสดจริง เกิดขึ้นได้ด้วย นะฮะ หรือใครที่มีคู่มีประเด็นที่จะต้องทะเลาะขัดใจกันได้นะฮะอันนี้ต้องระวังเพราะดาวความรักหนึ่งดวงก็คือดาวศุกร์เนี่ยอยู่ในจุดมรณะแล้วก็ดาวอังคารอยู่ในจุดอริร่วมกับดาวราหูอยู่ด้วย ต้องระวังตรงนี้ให้มากในเรื่องของการปะทะกับเพศตรงข้ามคู่ครองนิติกรรมคู่ครองคู่ค้าคู่ขายคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาอาจจะเกิดปัญหาหรือแม้กระทั่งต่างเพศนะฮะอาจจะได้ทะเลาะกันกับต่างเพศก็ได้นะครับ อิทธิพลของดวงดาวเนี่ยนะครับ ดาวศุกร์อยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับยังร่วมกับดาวพฤหัสบดีนะครับ นะมีโอกาส ดวงเนี่ยบอกว่ามีโอกาสได้พบผู้รู้ได้พบผู้เป็นบัณฑิต ได้พบผู้ที่มีวิชาการมีองค์ความรู้สูง บางท่านจะได้เครือข่ายต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือเครือข่ายใหม่ๆเกิดขึ้นได้การคบหาหรือการคบ กับคนที่เป็นคนต่างถิ่นหรือคนที่ไม่ได้สนิทมากนักกลับดีกว่าคนที่อยู่ใกล้ๆ ในช่วงนี้ คนที่อยู่ไกลๆกับน่าเชื่อใจนะกว่าคนที่อยู่ใกล้ๆคนที่พบเจอกันใหม่ๆนะฮะอาจจะดีกว่าคนที่อยู่ใกล้ๆเกิดขึ้นได้ ดาวคู่มิตรอยู่ในจุดมรณะแปลว่ามิตรอยู่ห่างไกล มิตรอยู่ไกลๆเครือข่ายที่ดีจะอยู่ไกลๆไม่ได้อยู่ใกล้ชิดแนบชิดแนบใกล้ใครที่ได้เครือข่ายใหม่ๆในช่วงนี้นะลัคนาราศีตุลจะนำลาภผลนำผลประโยชน์ต่างๆได้ผลประโยชน์นะฮะมากกว่าเสียผลประโยชน์นะครับเพราะว่าดาวสหัชชะคือมิตรสหายเนี่ยโคจร ควงคู่กับดาว พระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะไปจนถึงประมาณ วันที่15ได้ลาภจากเครือข่ายจากการติดต่อจาก connection เดี๋ยวก็จะดูต่อเนี่ยนะ ใครที่ท่านใดที่อยากจะอันนี้ก็ สมัครนะสมัครแจ้งประกาศสมัครมาหลายคลิปแล้วนะชาวลัคนาราศีตุลสำหรับท่านใด ที่อยากจะมีรายได้เสริมนะครับอยากจะมีรายได้เพิ่มนะฮะหรือว่าอยากจะทำเป็นฟรีแลนซ์นะครับนะผมก็มี job มีงานนะฮะ นะมาแจ้งมาประชาสัมพันธ์นะก็คือว่าตอนนี้ผมเปิดรับ ตัวแทนขายอสังหาริมทรัพย์นะให้กับผมนะฮะปีนี้ผมลงทุนเยอะนะผมทำอสังหาปีนี้ นะครับไม่ว่าจะสร้างบ้านนะอาคารพาณิชย์นะฮะที่ดินนะฮะก็เป็นทรัพย์ผมล้วนๆนะสำหรับท่านใดอยากจะเป็นตัวแทนขายนะฮะก็มี คนสนใจจำนวนมากนะหลายร้อยท่านเลยนะครับตอนนี้ นะก็ อยากจะมีรายได้พิเศษนะฮะยังไม่มีประสบการณ์ก็รับนะฮะพร้อมที่จะเรียนรู้เนี่ยก็รับนะฮะก็ไม่ได้มีผูกมัดใดๆเพียงเขียนใบสมัครแล้วก็เริ่มทำงานได้เลยนะฮะก็เข้าไปดูรายละเอียดนะฮะกับแอดมินนะลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok ลองสอบถามแอดมินสมัครเป็นตัวแทนขายอสังหาริมทรัพย์รับทันทีนายหน้า 3% ก็คือขั้นต่ำเนี่ย 60,000 บาทนะฮะถึง1ล้านบาทเลยทีเดียวนะฮะอยู่ที่คุณจะแนะนำผู้ซื้อมาได้หรือไม่นะฮะก็ลองไปสอบถามกันแล้วกัน สำหรับ ดวงในช่วงนี้ดาวอังคารเนี่ยอยู่ในจุดอริเป็นดาวปัตตนิเนี่ยทะเลาะกับคู่หรือบางคนมีคู่กรณีคู่ความหรือคู่มีเล่ห์เหลี่ยมคู่จ้องจับผิด หรือว่าต่างเพศนะทะเลาะกันหรือว่ามันแปลว่าดาวการเงินก็อยู่ในจุดอริจะมีเรื่องให้เสียทรัพย์เสียเงินมีรายจ่ายเยอะ นะมีเรื่องให้เสียเงินไปกับสุขภาพหรือบริวารนะฮะหรือได้ทะเลาะเรื่องเงินกับใครบางคนนะครับ นะบางคนเนี่ย ใครที่รอเงินกู้ยืมก็มีโอกาสอนุมัตินะฮะในช่วงนี้ ตั้งแต่วันที่2มิถุนาไปเนี่ยดาวการเงินท่านจะยกได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในรอบปี ตั้งแต่2มิถุนาไป45วันนะครับ ช่วงนี้ จะได้รับเงินก้อนบางท่านได้เงินจากต่างเพศแต่ว่าบางท่านจะมีส่วนแบ่งทางการเงิน มีการจัดสรรต่างๆทางการเงินได้ดีนะครับนะต้องบอกว่าดวงคนเรามันไม่เหมือนกันนะ ฮะ ก็ต้องหาโหรเช็คเอานะสำหรับท่านใดอยากจะ เช็คก็แนะนำลูกศิษย์ก็แล้วกันนะฮะดูดวงเนี่ยมันเป็นเชิงสถิตินะครับ นะก็เขาก็จะทายตามตำราเขาไม่ได้บอกว่าดวงคุณจะดีหรือร้ายนะฮะก็ดูตามโหรเขาดูนะฮะก็ทักแอดมินไปกันแล้วกันนะท่านใดอยากดูดวงกับลูกศิษย์ถ้าดูกับผมเนี่ยมันก็ยาวหน่อยแล้วมันก็จะราคาสูงหน่อย นะฮะก็พอดีทำธุรกิจหลายอย่างนะฮะเป็นการซื้อเวลาผมสำหรับท่านใดจะดูกับผม ผมดูดวงมาเยอะมากนะจนขี้เกียจดูแล้วช่วงนี้ก็ให้ลูกศิษย์ดูแทนกันแล้วกันนะฮะ เนี่ย ลูกศิษย์ก็มีหลายท่านนะแต่ว่าก็เขาจะสุ่มให้เอา นะครับเนี่ยคนเนี้ย ดูแบบคลิปเสียงนะเนี่ยเขาส่งไฟล์เสียงบอกเขาบอกแม่นมากขอบคุณครับเนี่ยนะฮะเขาจะส่งเป็นไฟล์เสียงคุณไว้สามารถบันทึกเอาไว้ได้ นะครับสำหรับท่านใดอยากจะดูดวงกับลูกศิษย์นะ ก็ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok เห็นไหมเนี่ยคนนี้ได้คลิปไปบอกที่พูดมาแม่นหมดเลยเนี่ย นะฮะ ก็ไปดูเอานะฮะเป็นดูเชิงสถิติก็คือเขาจะทายพื้นชะตาแล้วก็ทายอนาคต1ปีแล้วก็ตอบคำถาม เป็นการอุปมาอุปไมยจากวิชาโหราศาสตร์ ก็คือว่า คือบางคนเนี่ยอย่างที่ผมดูมาเนี่ย บางคนบอกว่าไม่เชื่อตอนนี้ไม่เคยมีปัญหาการเงินแต่ลากชะตาเขามี วันหนึ่งในบั้นปลายหรือในช่วงจังหวะหนึ่งในชีวิตเขาก็ต้องมีเพราะลากชะตาเขามีบางคนหมดเนื้อหมดตัวนะมีที่ผมเคยเจอมาบางคนมีเงินเป็นพันล้าน นะฮะ เขาบอกว่าไม่ตรงนะหลักวิชาโหรนะเขาบอกว่าเผาตำราได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่พอดูจริงๆก็ตรงทุกอย่างนะก็มันก็เกิดขึ้นนะฮะอันนี้มันเป็นรากชะตานะฮะก็ปรากฏนะฮะถ้าดีก็ดีถ้าแย่ก็แย่เขาก็อ่านตามตำรานะครับไม่ได้พูดเอาใจแล้วก็ทายอนาคต1ปีแล้วก็ตอบคำถามก็คือทายได้ตามที่ตำราบอกมานะไม่มีมานั่งมโนเอาว่ามันจะเกิดอันนี้นะฮะก็ยึดตามที่โหรเขาทายกันแล้วกันนะ ก็สำหรับท่านใดอยากจะดูนะลิงก์ไลน์แอด แต่เขาก็ทายตามตำราของเขา สำหรับท่านใดอยากจะได้เครื่องรางวัตถุมงคลก็วันนี้ก็ขอแนะนำนะฮะ มีเป็นสมเด็จพระมหาจักรพรรดินะฮะอันนี้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่1ด้านหลังนี่เป็นยันกระทู้7แบกเป็นมหายันโบราณนะที่เสริมดวงทุกด้าน นะครับนะอันนี้ขลังมากอันนี้ปลุกเสกในวันเสาร์5ที่ผ่านมาคือวันที่13เมษายนที่ผ่านมาเนี่ย แล้วก็ใช้ฤกษ์จันทรุสุริยาด้วยนะฮะคือฤกษ์แห่งความเป็นใหญ่มากที่ดาวพฤหัสดาวอาทิตย์ดาวจันทร์อยู่ในราศีทวารนะในการปลุกเสกนะใช้ทั้งหลักวิชาโหราศาสตร์ แล้วก็เทวศาสตร์นะก็คือพิธีกรรมโบราณที่ศึกษาที่ผมศึกษามากว่า มันเป็นพิธีกรรมโบราณที่มีมากว่า 5,000 ปีนะฮะก็ขลังมากนะอันนี้ก็จะหมดแล้วบางคนได้ไปก็เกิดเรื่องอัศจรรย์นะ พระพิฆเนศก็มีเนี่ยใกล้จะหมดแล้วรุ่นเนี้ยรุ่นเศรษฐีนี่ก็ปลุกเสกในตำแหน่งดวงดาวที่ดีมาก เนี่ยเอาให้ดูนะ อันนี้เป็นความเชื่อนะเนี่ยคนนี้บูชาพระพิฆเนศมาเนี่ย นะฮะ2 องค์นะรุ่นเศรษฐีเนี่ยเขาบอกว่าเขาขอพรเขาถูกหวยต่างประเทศครึ่งล้านเลย500,000เขาไลน์มาบอกนะ นะครับ เนี่ยบางคนบูชา พระพุทธ พระมหาจักรพรรดิไปเนี่ยเขาไลน์มาเนี่ยน่าจะอันนี้แหละ เนี่ยเขาไลน์มาเขาบอกป้าบูชาพระมหาจักรพรรดิที่ปลุกเสกในคืนเสาร์ห้าไป3 องค์มีโชคเลยค่ะถูกหวยได้เงินมา600,000 กว่าอีก2 องค์ให้ลูกชายลูกสาวลูกชายใช้ติด รถนะเป็นเซลล์ขายปั๊มน้ำได้ลูกค้ารายใหญ่เลยค่ะปิดการขายได้หลายล้านเหลือเชื่อมากๆนะ อันนี้ท่านใดอยากได้วัตถุมงคลนะก็มีจำนวนจำกัดนะฮะแต่ไอ้ส่วนที่มีพระศรีวลีอย่างเงี้ยเนี่ยใกล้จะหมดแล้วนะเนี่ยรุ่นเนี้ยใกล้จะหมดแล้ว อันนี้รุ่นเนี้ยก็ประสบการณ์เยอะนะครับ นะบางคนใช้ไปดีลงานค้าขายต่างๆนะฮะก็มีโชคต่างๆนะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นวัตถุมงคลนะเป็นพระเครื่องนะครับนะท่านใดสนใจลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok นะฮะสวัสดีครับ